กำลังจะคุยกันเรื่องของมาเฟียที่เขตแปด
ใช่ น้ำท่วมแต่กลับกลายเป็นว่าหลายคนเนี่ยกู้ภัยหลายคนไม่กล้าจะเข้าไปในพื้นที่นี้
โดนยิงปืนไล่
แล้วเป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศแล้วตอนนี้เขตแปด
ท่านผู้ชมครับมันเป็นมาเฟียจริงๆแล้วก็ต้องบอกนะครับว่าไม่ใช่เขตแปดทุกคนที่จะมีพฤติกรรมแบบนี้มันเป็นแค่บางกลุ่มเท่านั้นเองที่เป็นทรชนท่านผู้ชมอาศัยในช่วงที่เกิดมหาภัยพิบัติครั้งนี้ที่เกิดขึ้นมีคนเจ็บคนเสียชีวิตบ้านเรือนพังเสียหายมันปล้นปล้นสะดม ปล้นของกินเอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทุบรถ
ค่ะ
เอาข้าวของเครื่องใช้ในรถไปขโมยล้อรถ
อืม
ไปขโมยของเล่นด้วย
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเพจ Army Military Force เอามาโพสต์เมื่อคืนที่ผ่านมาระบุว่ากู้ภัยต่างจังหวัดเล่านาทีถูกปล้นในพื้นที่เขตที่แปดหาดใหญ่ก่อนถึงสะพานดำ ชาวบ้านบางกลุ่มเข้ามาล้อมนะปิดกั้นเรือของกู้ภัยทั้งสองลำก่อนชักปืนข่มขู่บอกว่าให้เอาทรัพย์สินมาทั้งหมดเลย
ค่ะ
ดูเหตุการณ์ครับ
เนี่ยพี่เขา
มายืนขวางรถ
พี่ชายผมที่ออกไปก็โดนปล้นพี่ก็โดนเหรอ
ใช่ครับ
พี่โดนยังไงอ่ะ
ผมโดนตรงนี่เลยครับอ่าเขตแปดเลยก่อนถึงสะพานดำเลยผมโดน
โดนปล้นเลยเหรอ
ปล้นเลยคือยืนฝากปล้นเลยคือจะฟักปืนปล้นเลยครับ
มัน นะ แบบยังไง
ก็คือ
มีอาวุธครบ
ประชาคือชาวบ้านเขาล่อถังมากั้นก่อน
เอามากั้นไว้ก่อน
ไม่ให้รถไปไม่ให้รถเข้า
เข้าไปแล้วจะถึงแล้วแต่น้ำมันลึก
แป๊บเดียวฟักปืนเลยปล้นในในเรือลำเรือเราเนี่ยเรือสองลำเนี่ยหมดเลยครับ
ยืน
สองเรือลำนี้เหรอโดนปล้นทั้งสองเลยเหรอ
ใช่พี่
หมดหมดหมดเกลี้ยงเลยครับ
อันนี้เห็นเห็นเห็นด้วยกันหมดเลย
ก็ก็เนี่ยอยู่ด้วยกันหมดเลยพี่
อยู่ด้วยกันอยู่
คือมันปล้นอะไรอ่ะมันปล้นเอาอะไร
ไม่ได้ปล้นพี่เหมือนปิดปิดปิดก็คือเหมือนก็ปล้นแหละเอาของคือหมด
ปิดทางอ่ะปิดเอาของหมดเลยพี่
เออแล้วก็เอาปืนออกมาเลย
หมดเลย
ก็ก็คือว่า
ไม่เอาไม่เอา
มันยืนมันยืนขวางหน้ารถอะพี่แล้วก็พอพอเราบอกว่าเราจะเข้าไปข้างในก่อนมันบอกว่าข้างในเข้าไปประมาณสองสามคันแล้วเสร็จแล้วปุ๊บมันมันก็เหมือนมันจะควักอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
ใช่ผมก็เลยต้องแล้วมันก็มายืนขวางหน้ารถแล้วผมก็เลย ต้อง
ต้องเอาให้มันน่ะ
ใช่
โอ้ย
แล้วพอแล้วพอเข้าไปอีกหน่อยนึงมันมีเหมือนถังไอ้เนี่ยถังใบใหญ่ๆถังใส่น้ำแข็งอ่ะมันวางอยู่บนสะพานเลยเหมือนแบบตั้งด่านเลยมันปิดอะมันปิดสะพานเลย
เออ มันไม่เข้าไปเลย
ใช่
โอ้
วันนี้ผมก็เลยเข้าวันนี้ผมก็เลยเข้าไปไม่ถึงข้างใน
เขตแปด เอ่อเรื่องเล่าเขตแปดสำหรับคนที่เคยโดน สำหรับคนที่โดน
นี่เรื่องเล่าของเขตแปดมาเฟีย
ค่ะ
ไม่ได้บอกทุกคนที่อยู่เขตแปดเป็นแบบนี้แต่เป็นบางกลุ่มเท่านั้นที่เป็นทรชน
ค่ะ
ต้องเอาให้หนักนะครับพฤติกรรมอาเฮียจริงๆก่อนหน้านั้นกู้ภัยจะไปช่วยเหลือใช่ไหมบีเอาปืนไล่ยิง
คือพฤติกรรมแบบ ใช่ อันนี้เป็นพฤติกรรมแบบโจรนะคะ คือโจรชัดๆเลยอ่ะ ถ้าดักปล้นกันกลางทางแบบนี้ เจ้าหน้าที่เขาเล่าว่าเขาพยายามที่จะเข้าไปช่วยข้างใน
นี่
แต่เหมือนมาดักข้างหน้า แล้วพยายามที่จะโชว์ปืน
พี่เขา
แล้วเอาข้าวของไปหมดเลยกู้ภัยก็ยังบอกว่ายังดีนะไม่เอาโทรศัพท์มือถือไป
ค่ะ
ต้องเอาให้หนักนะครับท่านผู้ชมต้องกวาดล้างให้หมดเพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่แล้วในขณะเดียวกันพี่บุ๋มปนัดดานะครับนักแสดงชื่อดังนะครับที่ทำงานเป็นจิตอาสาก็บอกกับช่องแปดของเรานะครับบอกว่าตอนนี้พี่ถอนแล้วนะ
ค่ะ
ทีมกู้ภัยของพี่เนี่ยออกจากเขตแปดแล้วเพราะว่าเท่าที่ประเมินสถานการณ์มันเกิดขึ้นหลายวันแล้วนะมันไม่ปลอดภัย
อืม ค่ะ
พี่บุ๋มเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เป็นคนที่ส่งทีมนะนำเรือขนาดใหญ่เข้าไปที่เขตแปดเพราะว่าเรือเนี่ยมันขาดแคลนพี่บุ๋มก็รู้ปัญหาก็เลยส่งเรือเข้าไปไปรับคนเจ็บคนป่วยออกมามาที่โรงพยาบาลแต่กลายเป็นว่าที่เขตแปดนี่แหละถูกทักทายด้วยการเอาปืนยิงไล่หลังมา
ค่ะ
คนป่วยก็อยู่ในเรือ คนป่วยก็หวาดผวา ทีมกู้ภัยก็กังวลเรื่องความปลอดภัย และแน่นอนครับทีมกู้ภัยนะครับแล้วก็ทีมของพี่บุ๋มเนี่ยที่จะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนกำลังใจมันก็ถดถอยถูกไหม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มีการประเมินสถานการณ์ครับพี่บุ๋มบอกว่างั้นถอนก็แล้วกันถอนนะทีมกู้ภัยของพี่ที่จะเข้าไปช่วยเหลือในพื้นที่เขตที่แปดและจากนี้ไปปล่อยให้เจ้าหน้าที่นั้นเป็นผู้ดำเนินการ ฟังพี่บุ๋มดูครับ
ก็คือศพผู้เสียชีวิตนะคะประมาณช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เองนะคะช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เองผ่านตามลำคลองที่ที่เป็นทางสื่อทางทางแบบทางขนส่งอะนะคะแต่ในรถในเรือเนี่ยมีมี ญาติของผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งคน ตามกฎของเราแม่พูดถูกแล้วตลอดเลยว่าไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตามหนึ่งโอเคเราต้องเอาเฉพาะทีมมืออาชีพเนาะในการลงพื้นที่แบบนี้สอง คนที่ขึ้นเรือต้องใส่ชูชีพ โชคดีมากที่ใส่ชูชีพทำให้ญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยยังรอดได้
อันนี้พี่บุ๋มเนี่ยพูดอีกเรื่องนึงเรื่องที่เรือล่มเมื่อวานค่ะเรือล่มแล้วก็ใช่แล้วศพเนี่ยที่บรรทุกออกมาเนี่ยก็คือจมไปด้วยแต่ว่าพี่กู้ภัยเขาก็พยายามช่วยกันล็อกเอาไว้
อืม ที่เจอคลื่น ถูก คว้าไว้ได้ทัน
ใช่ค่ะ
นะครับแต่เอาละสรุปก็คือพี่บุ๋มถอนแล้วนะครับจากนี้ไปก็ให้ทางเจ้าหน้าที่เป็นผู้ดำเนินการต่อเมื่อวานนี้ครับกันจอมพลังเองนะครับก็ลงพื้นที่ไปที่เขตแปดอยู่แล้วนะครับจริงๆปักหลักกันมาตั้งแต่วันแรกแล้วไปช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อน นี่แล้วก็แวะไปที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับร้านสะดวกซื้อที่ถูกปล้น ตอนที่กันจอมพลังเดินเข้าไปเนี่ยท่านผู้ชมและพอเข้าไปด้านในปั๊บมันเกลี้ยงเลยอ่ะ
อืม
มันโล่งเลยท่านผู้ชม แม้กระทั่งสุรา
เนี่ยเซเว่นของหมดเลย
ของหมดเลยเห็นไหมฮะ
มานี่ไฟมาหน่อยไฟมาหน่อย
บุหรี่ทุกอย่างเกลี้ยงหมดแม้กระทั่งลิ้นชักที่มันเป็นเก๊กเก็บตังค์นะก็โดนกวาดออกไปหมดเลยตู้ เอ ที เอ็ม ก็โดนด้วย
เซเว่น
ดูเหตุการณ์ช่วงนี้ครับ
พวกนี้ของมึนเมาอ่ะพี่โดนปล้นไหม ไม่เหลือจริงเหรอมาดูนี่ มานี่มานี่มานี่
เขาโดนไงพี่
พี่เป็นเจ้าของเซเว่นใช่ไหม กระจกเนี่ยคือพี่ไม่ได้ทำแตกใช่ป่ะ ของในเซเว่นเหลือไหม ไม่เหลือเลย หมดเลย
เอาไฟในรถหน่อย
เหรอ ไม่แล้วเขาเอาไม่ผมถามแล้วเขาเอาทำไมเครื่องเขียนน่ะมันเอาไปทำอะไรเวลาเนี้ยน้ำท่วมแล้วด้านในคือไอ้พวกมึนเมาเอาหมด
ใช่ค่ะ
พี่เป็นเจ้าของเซเว่นเหรอ พี่ผมเปิดผมขออนุญาตเปิดดูได้ไหม
ได้ค่ะ
ดูด้านในดิเซเว่นเอาไปทำไมอ่ะของพวกนี้ของมึนเมาอ่ะคุณ ถ้าเอาข้าวเดือดร้อนเนี่ยนะมันยังพอฟังได้เว้ยแต่อันนี้คือ ของมึนเมาอ่ะคุณเอาไปทำอะไร เวลาคุณลำบากเงี้ยนี่คุณไม่ได้มาประทังชีวิตเว้ยแบบนี้เขาเรียกคุณมาซ้ำเติม อ้าวถูกไหมอันนี้เนี่ยมาหาน้องพี่นี่ แบบนี้เขาเรียกว่าซ้ำเติมไม่ได้เรียกประทังชีวิต นะครับ เนี่ย
เจ๊ด้วย
เก๊เก๊เอาเก๊ไปทำอะไรอ่ะ
เงินข้างในครับ
อ๋อเงินเหรอพี่ พี่ พี่ เงินดูไปด้วยเหรอ
เอามาทันเงิน
เอามาเก็บทันแต่นี่คือพยายามแงะอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผม
นี่มีคนพยายามแงะแงะด้วยส่องเฮ้ย
ไม่ได้บอกผมอ่ะ
ส่อง
บอกแกไม่ได้บอกผมอ่ะพี่บอกเลยก็มีคนพยายามแงะเซฟครับ
พยายามแงะเซฟด้วย
ครับผม
ข้างใน
ครับผมเดินเข้ามาพอดีเพราะผมอยู่ตรงข้ามผมมองเห็นตั้งแต่เอาเรือแล่นเข้ามาเอาของนะครับ
เอาเรือเข้ามาเอาของ
ครับผม
โอ้โหไม่ไหวเลยหมดเลยทุกคนหมดเซเว่นเลย
โหคือซ้ำเติมผู้ประกอบการในยามวิกฤตอะค่ะน้ำท่วมก็แย่มากแล้วแล้วยังจะมาขโมยของกันแบบนี้อีกนอกจากดักปล้นกู้ภัยระหว่างทางขโมยของในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นอีกจุดหนึ่งค่ะร้านขาย ร้านขายของเล่นนะก็โดนเหมือนกันพี่จูน
นี่อันนี้ขโมยชัดเจนเลยนะ
ชัดเจนค่ะคือทางร้านเนี่ยทอยแกลเลอรี่หาดใหญ่เขาโพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นนะคะบอกว่าจบแล้วร้านของเล่นที่สะสมมาตลอดชีวิตร้านเราโดนทุบกระจกตัดประตูปีนอาคารเข้าไปขโมยของก่อนน้ำท่วมกวาดของมีค่าไปเรียบก่อนที่น้ำจะมาร้านตั้งใจจะเปิดที่เขตแปดเพิ่งทำเสร็จก่อนน้ำมาแค่สิบวันเท่านั้นแล้วร้านเขาสวยมากค่ะ เตรียมการที่จะเปิดในเดือนธันวาคมนี้เรามาจากกรุงเทพตั้งใจมาเปิดที่หาดใหญ่เพื่อให้ลูกค้าพื้นที่และลูกค้ามาเลสิงคโปร์ได้ชมของและเลือกซื้อกันของสะสมที่ตั้งใจไว้ขายรวมมูลค่าเกือบสามล้านบาท
นี่ดูดิ
เสียหายไปกับน้ำถือว่าโชคร้ายแต่เราดันโดนขโมยซึ่งตอนนี้รู้ตัวคนทำแล้วอยู่ในชุมชนเขตแปดขอบคุณเพื่อนบ้านใกล้ๆที่ให้ข้อมูลเมื่อวานนี้บีโทรศัพท์ไปพูดคุยค่ะเขาบอกว่าเกลี้ยงร้านเลยตามสภาพที่เห็นค่ะกระจกหน้าร้านโดนทุบแล้วจริงๆอ่ะประตูของเขามีทั้งประตูเหล็กข้างหน้าประตูกระจกข้างใน คือมันงัด แล้วมันก็ขโมยไปหมดเลย
นี่เขาจะเปิดเอออีกกี่วันนะบี
หนึ่งธันวาคมนี้ค่ะ
อีกไม่กี่วันข้างหน้าแล้วลงทุนไปขนาดนี้ลงทุนไปเท่าไหร่
สามล้านกว่าบาท
แล้วมันเจ็บหัวใจคือไอ้พวกตัวเฮียทั้งหลายเนี่ยที่มาขโมยข้าวขโมยของเนี่ยเออถ้าเกิดว่าไปเอาอาหารในร้านสะดวกซื้อยังพอเข้าใจได้ว่าประทังอาประทังชีวิตไปแต่นี่ไปขโมยเหล้าบุหรี่แล้วก็มาขโมยของเล่นนี่ตัวเฮียจริงๆนะเนี่ย
อืม ใช่ค่ะ คือพูดคุยกับทางคุณเอกนรินทร์ค่ะเอกรินทร์ขออภัยค่ะเป็นเจ้าของร้านก็บอกนะคะว่า ตัวเองเนี่ยเป็นคนกรุงเทพก็ไปลงทุนเปิดร้านขายของเล่น อันนี้เป็นประเภทวิทยุบังคับค่ะ ซึ่งเป็นของเล่นสะสมนะพี่จูนราคาก็ค่อนข้างจะสูง
อืม
ที่เลือกเปิดที่หาดใหญ่ก็ตามที่โพสต์เลย เพราะว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยเป็นชาวจีนมาเลจีนสิงคโปร์หาดใหญ่มันก็อยู่ใกล้ๆกันกับมาเลเซีย
เออ
ลูกค้ากลุ่มนี้เขาก็ข้ามมาซื้อได้นะคะ ก็ไปเลือกเปิดแล้วตรงจุดนี้เขาก็ไม่ได้รู้ทำเลหรอก แต่ก็รู้ว่าเป็นพื้นที่เขตแปด เขตแปดเนี่ยตรงจุดที่เขาเปิดอยู่ติดถนนแล้วก็ห่างจากสภ.หาดใหญ่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเอง
อืม
ถือว่าเป็นพื้นที่ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองเลย เตรียมการไว้หมดแล้วค่ะกำลังจะเปิดร้านเนี่ยวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ ลงทุนไปเฉพาะของเล่นที่สะสมเนี่ยประมาณสามล้านเก้าแล้วก็ค่าเปิดร้านอีกนะคะ ค่ารีโนเวทร้านเนี่ยอีกประมาณหนึ่งล้าน
อือ
ทำไปประมาณสัก สามสี่ เดือนตอนนั้นเนี่ยคิดว่าใกล้จะเปิดละหนึ่งธันวาคมประมาณวันที่
ครับ
สิบสี่ สิบห้า พฤศจิกายนตัดสินใจกลับมากรุงเทพก่อน
อืม
กลับมาเตรียมการที่จะเปิดร้านจนวันที่ประมาณ
ครับ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พฤศจิการอบแรกมาก่อน
อืม
น้ำรอบแรกมาตอนนั้นเนี่ยก็ดูอยู่ตามกล้องวงจรปิดแล้วพบว่าน้ำมันยังท่วมไม่ถึงร้าน ก็คิดว่าน่าจะวางใจได้ แต่หลังจากนั้นน้ำมารอบสองพอเริ่มมารอบสองก็ทำใจนะคะ คิดว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าน้ำเข้าร้านโอเคแหละของเล่นมันก็อาจจะเปียกน้ำแต่ยังฟื้นฟูแล้วก็ทำความสะอาดได้
อืม อืม
และของเนี่ยมันก็น่าจะลอยอยู่ในร้านไม่น่าจะหายไปไหนแต่พอปรากฏว่าน้ำลดกลับมาดูอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ของเล่นหายไปหมดเลยค่ะ
ครับ
แล้วสภาพเป็นแบบที่เห็นคือของไม่ได้หายไปกับน้ำแต่โดนขโมยไปและเป็นการงัดการทุบการแงะ แบบยกไปหมดเลยของเล่นบางชิ้นเนี่ย ไม่ได้ชิ้นเล็กๆนะคุณผู้ชม
อืม
เครื่องบินบังคับเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นเครื่องของเป็นเครื่องบินเจ็ตอะจริงๆอะค่ะ
อืม ครับครับ
ราคา สองสาม แสนบาทอะยาวประมาณสองเมตรกว่าๆ
คือมันเป็นโมเดลที่เป็นพรีเมียมเลยเป็น ของเล่นที่เป็นเกรดดีอ่ะ
ใช่แล้วเขาสะสมมาสิบกว่าปีอะค่ะคือมันก็ต้องมีการเตรียมการและวางแผนเอาไว้ก่อนไม่ใช่เข้ามาจู่ๆงัดแล้วก็หยิบเข้าไป
เออ
คือของมันทั้งหมดมันเยอะมากๆในร้านแต่หยิบออกไปได้ทั้งหมดและของชิ้นใหญ่ๆสามารถขนออกไปได้
อืม
คือตอนนี้รู้ตัวแล้วนะคะว่าคนร้ายเป็นผู้ชายสองคนบ้านอยู่ใกล้กับร้านของตัวเองมากห่างกันแค่ห้าสิบเมตรเท่านั้นเองพฤติกรรมมันเกินคำว่าอุกอาจไปแล้วบ้านเราเนี่ยไม่ใช่บ้านป่าเมืองเถื่อนเจ้าของร้านเขาบอกนะคะแต่ทำไมถึงมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ยืนยันดำเนินคดีถึงที่สุดส่วนถามว่าวันที่หนึ่งธันวาเนี่ยที่เตรียมจะเปิดร้านยังไงต่อคะพี่
อืม
คงเปิดไม่ได้แล้วล่ะครับหายไปหมดแล้วแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของเงินอย่างเดียวเพราะของที่จะเอามาขายเขาสะสมมาเป็นสิบสิบปีเขาจะไปหาจากไหนมาขายได้อีก
อืม
ลองฟังเสียงดูค่ะ
ยี่สิบสองคาบเกี่ยวยี่สิบสามเนี่ยน้ำท่วมรอบแรก
ค่ะ
ร้านเราสูงมากเราไม่ได้ผลกระทบอะไรเลยผมเห็นจากในไลฟ์สดที่แบบ
อืม อืม
ที่แบบเจ้าหน้าที่หรือใครต่อใครผ่านร้านก็ร้านอยู่ในสภาพปกติหมดเลย
อืม ค่ะ
อ่าแต่แต่ในกลางวันวันนั้นนะคือมีคนอยู่ที่ชั้นสองแล้ว
อืม
เรามาเรามารู้ตอนหลังนี้จากที่ข้างบ้านบอกนะครับ
อืม
คือคนจะเข้าใจว่าของผมมาน้ำท่วมแล้วกระจกแตกของไหลออกมาคนไปหยิบไม่ใช่มันคือการเข้าไปปล้นเลยใช่ครับคือข้างบ้านนะเข้าใจว่าเป็นเราพอเปิดไฟคืออุกอาจมากเลย
ค่ะ อืม อืม ๆ ๆอ๋อ
แล้วแล้วพอเขาโทรบอกอ่ะคือผมก็เข้าใจแล้วว่าเออไม่ใช่คนของเราเพราะเราอยู่ที่กรุงเทพกันหมดแล้ว
ค่ะ
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็จังหวะเดียวกันกับอีกไม่กี่ชั่วโมงถัดมาก็น้ำท่วมระลอกที่สองคราวนี้ขึ้นไปถึงชั้นสองเลย
นี่ขอประนามเลยนะครับ คนที่ดูช่องแปดอยู่ทางแพลตฟอร์มออนไลน์ช่วยประนามกันหน่อยนะครับบุคคลกับกลุ่มบุคคลเหล่านี้ที่อยู่ที่เขตแปดกลุ่มบุคคลบางกลุ่ม พฤติกรรมตัวเฮียมากๆท่านผู้ชม นี่มันปล้นสะดมปล้นทุกอย่างไม่ได้ปล้นอาหารการกินนะครับเอาโมเดลที่แพงๆออกไปจากร้านด้วย ท่านผู้ชมครับมีอีกคลิปหนึ่งสาวหาดใหญ่ก็โดนด้วยหลังจากที่น้ำลด ล้อรถยนต์หาย
อืม
ท่านผู้ชมครับจอดรถอยู่เห็นบอกว่าจอดอยู่แถวๆข้างรางรถไฟหลังตลาดคอมเพล็กซ์ที่หาดใหญ่เขตแปด
ค่ะ
แล้วรถหลายต่อหลายคัน มันทุบกระจกรถเข้าไปก่อนว่ามีอะไรลืมไว้ในรถไหม
อืม
ข้าวของที่มีค่าหยิบไปหมดเลยแล้วก็เอาล้อรถออกไปเอาแม็กรถยนต์ออกไปด้วย
ค่ะ
ลองฟังความเดือดร้อนนะความทุกข์ใจของสาวชาวหาดใหญ่คนนี้ดูครับ
ถึงขโมยก็มี ขโมยหลักล้อรถ นี่คันนี้โคลนเต็มหมดเลยค่ะโอ้มันนี่คืองัดรถเลยนะคะเอกสารคือแบบเนี่ยงัดรถแบบงัดรถแน่นอนถ้าเป็นแบบนี้ เอกสารออกมาเลยโอ้มตายแล้วโจรก็มากนี่คันนี้ คันนี้หลักโลหมดเลย หลักโลหลังเจโลหมดเลย
เคยมาจอดอยู่คันนี้
โอ้แสดงว่าคันนี้มันเป็นแม็กเป็นนูไหมอะแม็กที่มันแป้งแป้งอะ
เป้งเนาะ อ๋อตุบรถก่อน
อืมคันนี้อ่ะจะเห็นดูละฮึเจโลมันหลักเม็ด ก็แก้วก็มันทุบเลยจ้ะ ความโจกรายขุนร้อง
นี่แสดงว่าถ้าเกิดว่ามีการขโมยแม็กรถยนต์ไปได้แบบนี้มันก็ต้องทำตอนที่น้ำเริ่มลดลงไปแล้วนี่เผิมเกลิมมากนะครับท่านผู้ชม
บาน ซึ่งนี่เดี๋ยวฉันให้
ชั่วร้ายมากจริงๆต้องบอกอย่างนั้นนะครับ
มาจอด
อีกคลิปหนึ่งท่านผู้ชมครับในพื้นที่เขตแปดครับห่างจากจุดนี้ไปนิดเดียวติดกับลานจอดรถก็คือบริเวณจุดนี้นะครับบริเวณทางรถไฟนะครับก็กลุ่มคนนะครับกำลังกรูกันเข้าไป เป็นคลิปที่เขาถ่ายมาได้ซูมจากระยะไกลนะครับกำลังกรูเข้าไปที่ตู้คอนเทนเนอร์บนรถไฟ นะครับคลิปนี้เป็นไวรัลเมื่อวานนี้ครับพิกัดหาดใหญ่เขตแปดโชคสมานนะครับ
ที่นี่ที่หาดใหญ่นะครับ
รถตู้นะฮะมีตู้ขออภัยตู้รถไฟขนส่งสินค้าสี่ตู้
นี่นะครับ ประมาณสี่ห้าคอนเทนเนอร์นะครับ เบียร์ทั้งนั้นนะครับ
สี่ห้าตู้คอนเทนเนอร์ท่านผู้ชมเห็นไหมครับแล้วด้านในเนี่ยนะครับมี เบียร์ของบริษัทแห่งหนึ่งเต็มเลยครับจอดอยู่ที่ชุมทางรถไฟหาดใหญ่
กินไม่หมดนะครับ ได้เลยครับ ที่เขา เยอะมาก
ปรากฏว่าชาวบ้านแห่กันมาท่านผู้ชมไปขโมยเบียร์ เอากันไปเนี่ยเป็นขวด เอากันไปเป็นลัง นอกจากเอาไปดื่มกันแล้วบางคนเอาไปขายต่อด้วยบี
ค่ะ
ตำรวจกับเจ้าหน้าที่รัฐได้ออกมาประกาศเตือนนะครับว่าอย่าทำแบบนี้เป็นการขโมยข้าวขโมยของแบบนี้นอกจากสินค้าจะเสียหายแล้วผิดกฎหมายด้วย
อืมทีมข่าวไปพูดคุยกับหนึ่งในคนที่ไปหยิบเบียร์มานั่นแหละค่ะและยอมรับด้วยว่าเอามาจริงเพราะก่อนหน้านี้น้ำท่วม ถามว่าแล้วเกี่ยวอะไรกับน้ำท่วม ก็เลยต้องดื่มเบียร์ประทังชีวิตไปก่อน
อืม
หาข้าวกินยากแต่เบียร์เนี่ยมี
ยอดข้าว
ก็เลยไปเอาเบียร์มากินแทนข้าวไปก่อน
อืม
ผู้ชายคนนี้บอกนะคะว่าชาวบ้านรู้กันดีค่ะว่ารถไฟขนส่งสินค้าซึ่งมีเบียร์จะมาจอดที่บริเวณนี้เพื่อรอขนส่งไปยังพื้นที่อื่นๆพอน้ำท่วมหนักทำให้พัดตู้สินค้ามาจนถึงจุดนี้ผ่านไป สองสาม วันยังไม่มีใครมาช่วยชาวบ้านไม่มีน้ำไม่มีอาหารจึงแห่กันไปงัดตู้สินค้านำเบียร์ออกมาพอน้ำเริ่มลดก็ยังมีการงัดตู้กันอยู่แม้เจ้าหน้าที่รัฐข้าราชการ ก็มาขนไป บางคนแบกเดินไปบางคนเอาใส่เรือตอนนี้ห้ามไม่อยู่แล้วค่ะเพราะเริ่มมีคนต่างถิ่นเข้ามาเอาด้วยอันนี้พี่เขาเล่าว่าแบบนี้ลองฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
แล้วใครรู้คนแรกว่ามันมีแอลมันมีเบียร์อยู่ข้างในเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ เพราะว่าเขาลงเขาเห็นอยู่เบียร์เวลามันยกมันมาลงอ่ะมันใช้พาเลทวิ่งรอ
อ๋อ
ว่าตักใส่เขารู้อยู่
คือรู้มาแล้วเขาก็กินกันที่นี่เลยเหรอคะ
อ่า มันมันก็มีจำหน่ายบ้างขายบ้างแล้วแต่แล้วเขาไม่เอาไปไหนแล้วแต่เขาใช่ไหมมันเยอะ
อืม
พวกเรือพวกอะไรก็ขนไป
อ๋อเอาเรือ
เรือดำน้ำบัวที่มานึกว่าเทศบาลเขามาช่วยไม่พวกเรือหรอกมาขน
มาขนเบียร์
ครับพวกเรือหรอกพวกนี้มันมีเครื่องมือ แล้วใครจะแบกไปได้น้ำมันลึกอ่ะ
ค่ะที่มาเอากันต่ำกว่าร้อยคนไหม
มากกว่าพี่เออทุกแผนกเลย ข้าราชการก็มีทุกอย่างนี่
คือมากันหมด
แล้วรถไฟอยู่นะรถไฟก็อยู่ตรงนี้พี่โรงพักก็อยู่ข้างบนเขาเห็นไหมอ่ะไม่ใช่เห็นทุกคนแล้วทำไมก็ไม่ห้ามว่าอย่าเลยอย่าเลยคนได้ยึดได้กลัวกัน
นี่เขาพูดจริงๆเหรอคะ
อืม
อันนี้ในบทบอกว่าผู้ชายคนนี้บอกว่าอยากขอวอนไปยังเจ้าของเบียร์ว่าอย่าเอาผิดชาวบ้านเลยท่านได้กำไรและได้เงินไปเยอะแล้วถือว่าช่วยต่อชีวิตให้กับชาวบ้าน
อืม
ทำบุญทำทานไปในตัวเพราะชาวบ้านอดอยากกันมากจริงๆ อันนี้งง
อืม
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
ครับ
ไม่เกี่ยวนะคะเพราะว่า คุณทำผิดกฎหมายนะ
อืม
ไปขโมยเบียร์เขามาต่อให้อ้างว่ากำลังลำบากกำลังเดือดร้อน
อืม อืม
แต่อย่างที่บอกไปอ่ะถ้าไปหยิบข้าวของเขายังเข้าใจได้ประทังชีวิตแต่อันนี้เบียร์ไง
อืม
แล้วขนกันไปเยอะด้วย นอกจากนี้นะคะทีมข่าวช่องแปดเดินทางไปที่พื้นที่เขตแปดโซนถนนโชคสมานห้าพูดคุยกับคุณสศิธรนวคุณากุลค่ะ ชาวบ้านเขตแปดก็เล่านะคะว่าเรื่องของการยิงปืนก่อนหน้านี้เนี่ยมีอยู่จริงๆเลยเขาไม่ได้ปล้นหรอกแต่ว่าเขาเนี่ยไม่พอใจอยากได้ของอยากให้ช่วยเหลือแต่ไม่ได้ตามที่ต้องการก็เลยยิงไล่หลังไป ส่วนเรื่องของการขโมยของ คิดว่าทุกคนสูญเสียก็อยากได้คืน อาจมองว่าเป็นโอกาสแต่เท่าที่เจอบางทีเห็นคนแปลกหน้าเข้ามาในพื้นที่เขตแปดก็เป็นไปได้ที่อาจจะแฝงตัวเข้ามาเพื่อขโมยของ ลองฟังเสียงค่ะ
โหอันนี้พี่ไม่แน่ใจเลยแต่ว่า แต่มีความเป็นไปได้นะพี่ว่าเพราะว่าตอนนี้ทุกคนฉวยโอกาสหมดเพราะว่าอย่าลืมนะคะว่า คนในพื้นที่นะ เขาก็ต้องสูญเสียถูกไหมเขาสูญเสียบ้านสูญเสียทรัพย์สินหมดเลยอะแล้วเขาก็ต้องอยากได้กลับเขาอาจจะเห็นว่ามันเป็นโอกาสถูกไหมเพราะนี่คือวิกฤตแล้วเขาก็มองเป็นโอกาสไปด้วยมันก็เป็นไปได้ขโมยปล้นจี้อ่ะพี่ไม่ไม่พี่ไม่เห็นนะเพราะว่าปล้นจี้อาจจะยากนิดนึงเพราะว่ามัน แต่ถ้าประเด็นยิงอ่ะมีปืนยิงอ่ะยิงอ่ะมีก่อนหน้านี้พี่ได้ยินมาเรื่องปืนว่าแบบ คือเขาไม่ได้ปล้นนะเขายิงเพราะว่าเขาไม่พอใจอ่าเหมือนกับว่าเขาอยากได้ของอ่าเหมือนกับขอความช่วยเหลือแต่ว่า ไม่ได้ตามที่ต้องการแต่ตัวเองมีปืนไงโมโหก็เลยยิงไล่หลังเจตสกีอันนี้อันนี้มีอ่าพี่ได้ยินมาเมื่อวานเพราะว่าจากทางราชการเป็นคนบอกค่ะ
ก็หลากหลายมุมมองท่านผู้ชมครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันระบุชัดเจนว่ามันเป็นการปล้น ก็คือการขโมยล้อรถรถยนต์
อืม
ไปปล้นร้านโมเดลที่เป็นเกี่ยวกับของเล่น
ค่ะ
อย่าบอกนะว่าเอาไปกิน
อืม
และผมไม่ได้บอกนะครับว่าทั้งเขตแปดทั้งหมดเป็นแบบนี้
ค่ะ
เป็นเฉพาะกลุ่มเท่านั้นที่เป็นทรชนและพฤติกรรมตัวเฮีย ท่านผู้ชมเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาครับพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคที่เก้า ก็ระดมตำรวจนะครับท่านผู้ชมทั้งที่สงขลาตรังพัทลุงรวมถึงทหารรวมกว่าสามร้อยนายเปิดปฏิบัติการป้องปรามผู้ก่อเหตุความวุ่นวายในอำเภอหาดใหญ่โดยเฉพาะยิ่งคนที่ทำผิดกฎหมายในพื้นที่ภาคแปด ลองฟังท่านชี้แจงดูครับ
นะครับว่ามันมีการไปก่อเหตุลักทรัพย์ในเรื่องของเครื่องดื่มอุปโภคต่างๆไอ้พวกไอ้ในตู้คอนเทนเนอร์ผมได้รับผมก็ให้ท่านรองผู้บัญชาการแล้วก็ทางท่านผู้การสืบสวนไปดูก็ให้นโยบายไปแล้วว่าเรื่องอย่างนี้จะต้องเกิดขึ้นไม่ได้ก็ให้พยายามเต็มที่ นะครับซึ่งตอนนี้กระบวนการสืบสวนสอบสวนมันก็ต้องใช้เวลาอันนี้ผมเข้าใจเข้าใจนะครับแต่ว่า ในเรื่องของการกระทำหน้าที่เนี่ยทำเต็มที่นะครับแล้วเรื่องนี้ผมไม่อยากให้เกิดท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านกำชับมาแล้วแล้ววันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีมาประชุมก็กำชับเรื่องนี้เพราะว่าเราจะเห็นความสับสนอลหม่านนะครับหลังจากที่ภาวะน้ำวิกฤตที่มันมันเริ่มดีขึ้นมันจะมีเรื่องเหล่านี้เข้ามาซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ นะครับถ้าพี่น้องได้รับความเดือดร้อนแล้วเนี่ยแล้วก็ยังมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะครับผมคิดว่ามันเป็นการสร้างความทุกข์ซ้ำเติมให้นะครับผมได้ให้นโยบายไปแล้ว
พวกทรชนเหล่านี้ท่านผู้ชมครับจะเก่งกับใคร <coughs> เก่งกับกู้ภัยเก่งกับอาสาแต่วันก่อนเนี่ยซิลลงพื้นที่ไปรีคอนลงพื้นที่ไปเงียบกริบ
ค่ะ อื
ท่านผู้ชมครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าบอกว่าให้ทุกหน่วยร่วมกันนับหนึ่งใหม่เพื่อฟื้นฟูภาพลักษณ์เมืองหาดใหญ่นะครับห้ามเกิดเหตุลักษณะการแบบนี้อีกนะครับเพื่อให้หาดใหญ่กลับมาเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีความปลอดภัยและสงบสุขอีกครั้งหนึ่งส่วนคนที่ทำผิดไปแล้วก็ได้มีการสั่งการให้ชุดสืบสวนเร่งดำเนินการเพราะถือว่าเป็นเหตุที่ต้องไม่ควรจะเกิดขึ้นในช่วงที่เกิดวิกฤตแบบนี้และประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ลักทรัพย์นะฉกชิงวิ่งราวปล้นในช่วงนี้สามารถไปแจ้งความได้ครับที่ศูนย์ปฏิบัติงานชั่วคราวสภ.คอหงส์ที่จะทำการแทนสภ.หาดใหญ่ที่สภ.หาดใหญ่นี่ก็อ่วมอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายครับ
ค่ะ